วันนี้เราจะมาขายกระดาษกัน
ใครที่ทายราคาห่างจากราคาที่ขายได้
ต้องไปเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้าแต่เราจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเข้มข้นดุเดือดแน่นอน
แต่น้ำหนักรวมรถตอนนี้ 7,100
ถึงหมื่นไหมใครจะโดนลงโทษจาก
415
เฮ้ยจริงปะเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ค่ากระดาษวันนั้นนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะทานได้นะคะใคร
มาไหมครับ
ทำมาแต่เช้าครับ
ใครนะเจ้า ใคร
มาแต่เช้าไปกี่โมง
เขาอยู่ไหนอะคือเขาบอกเมื่อกี้เขาไลน์มาบอกว่าเจอกันที่สตูดิโอครับตู้หัว
อยู่นี่จ้า
What the heck คือไปทำอะไรตรงนั้น
วันนี้
แม่ขึ้นมาทำอะไร
ไม่มีใครรับ
วันนี้เราจะมาขายกระดาษกัน
ทำไมอยากขายกระดาษอยู่ดี
มันอยู่ข้างห้องพอดีไงแล้วคือสงสัยว่ากระดาษเนี้ยเขาเอาไปขายกันยังไง
รู้ไหมว่ากระดาษแบบไหน
ไม่รู้
ฮะ
เราเคยถ่ายงานเด็กส่งของเราจะเห็นว่าเฮ้ยเวลาเขาไปส่งของที่บ้านลูกค้าถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ไม่เอากล่องกระดาษเราก็จะขนมารวมกันไว้ที่ร้าน
เรามาทายกันว่าไอ้กองเนี้ย เราจะขายได้เท่าไหร่
หมายถึงตรงนี้ทั้งหมด
ใช่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวขอลงก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ
<laughs> ก่อนจะไปเริ่มนะคะเรา ให้เขาลงมาก่อนไหนขึ้นไปท่าไหนไหนดูสิ อยากรู้ โอ้โหพวกคุณ
คือมันแน่นมากนะเนี่ย
คุณแม่นะเขาคิดคอนเทนต์มาว่าเขาเห็นกระดาษกองนี้แล้วเขาอยากรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราขายทั้งหมดตรงนี้ได้ราคาเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ทีนี้ถ้าแมนจะมานั่งทายคนเดียวเปล่าๆเนี่ยมันไม่สนุกไงแมนเลยบอกว่างั้นขอท้าได้ไหม เราสามคนเนี่ยมา challenge มาทายกันว่าขายแล้วได้เงินเท่าไหร่ทีนี้มันก็เลยต้องมีบทลงโทษนิดนึงว่าถ้าทายผิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะคุณแมน
คนที่แพ้ต้องไปเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้าเสิร์ฟน้ำอย่างเดียวอ่ะ อันนั้นเราเสิร์ฟอยู่แล้ว แต่เราจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมารับรองว่าเข้มข้นดุเดือดแน่นอน
ใครที่ทายราคาห่างจากราคาที่ขายได้ มากที่สุดคนนั้นโดน
ใช่มีร้องแน่นอน
เดี๋ยวรู้รถมาแล้ว
ล้อใหญ่
6 ล้อใหญ่
รถ6 ล้อนะครับ
มันแทบจะเท่ารถที่เราไปขนของส่งลูกค้าต่างจังหวัด
เหมือนรถขนดิน เหมือนรถขนดิน
มันเยอะมากนะ ระหว่างที่เราปล่อยให้พี่เขาเนี่ยขนกระดาษขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะโทรหา ลงที่เขารับซื้อกระดาษพวกนี้มันขายโลละกี่บาทเราจะได้เอามาแบบ calculate คิดกันว่า เราจะได้ราคาเท่าไหร่
จะคำนวณได้ไหม
บอกเลยงานนี้เราต้องไม่แพ้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราโทรหานี่กันดีกว่า
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ปิดไมค์เดินร้องเพลงเข้าไปเมื่อกี้
ติดลิขสิทธิ์ไหม คิดว่าไปหมดไหมเห รอ
All the time
หม ดเพราะว่าปกติอะกระดาษอะมันจะไม่ได้แบบ
Do you want somebody like I want somebody
มันไม่ได้พองขนาดเนี้ย เห็นบ้างเห็นพี่เคย
เรามาเดากันดีกว่า น่าจะโลละ4 บาท
ใช่เหรอ
มันเคยพีคกับ6 บาท7 บาทก็มีนะ
มันอาจจะร่วงลงมาช่วงนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลนาเทพหนูถามหน่อยกระดาษที่เราจะไปขายอะค่ะ โลละกี่บาทอะคะ
4 บาท 10 สตางค์
ว้าว4 บาท 40 สตางค์ด้วยโอเคขอบคุณครับ4 บาท 10 สตางค์มันมี10 สตางค์ด้วยมันเอาจริงว่าเนี่ยไม่มีประสบการณ์การขาย
เคยขายกระดาษก่อนไหมครับ
ไม่เคยอย่างมากสุดคือเก็บขวดพลาสติกที่เรากินแล้วอะไรเงี้ยรวบรวมมาแล้วก็ไปให้ใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เคยขายเอง
แบบนี้ อ่ะเราเคยขายไหมครับ
เคยขายครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นเนี่ยกระดาษแบบเนี้ยกระดาษลัง
กระดาษลังแบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเขามีประสบการณ์เขาคิดคอนเทนต์แบบเขาเคยทำเขาเลยมีประสบการณ์ป่ะ
แบบนี้ใช่ใช่ครับ
แต่ก็อยากรู้ว่าหมด
แต่ไม่เคยขายแบบเยอะขนาดนี้อ่ะ
มา
มันต้องลองยกไหม
ลองดูดิว่า
แอบไปถามผู้รู้มาผู้มีประสบการณ์ในการช่วยการขนกระดาษมากกว่าหลายปี ประมาณ2 ตัน 2,000 คูณ
8,000 กว่าปะ
4.10 8,200
เดี๋ยวให้เวลาคำนวณแป๊บหนึ่งจะต้องเอาคำตอบแล้วนะก่อนไปขาย คิดว่าไงครับ
ผมว่าน่า จะสัก 12,000แหละ
มันเยอะว่ะ
คุณบูมคิดว่าไงครับคุณบูม
อ๋อผมไม่ได้เล่นครับ
เล่นไม่ใช่เราต้องเล่น3 คน
เพราะจำได้แล้วเราจำได้ว่าปกติเราขายประมาณเกือบตัน เราใช้รถคันเล็กกว่านี้เยอะ
ใช่แต่กระดาษมันหนักอะลองยกกระดาษดูดิกระดาษมันไม่ใช่กระดาษแบบ
มันไม่ใช่กระดาษลังธรรมดา
มันไม่ใช่กระดาษบาง
แล้วลูกละชิ้นหนึ่งมันใหญ่อะ
ๆไม่ใช่กระดาษบาง
เราว่าอาจจะประมาณราวๆ 2.2.4 2.6 อะไรเงี้ย
ๆตันนะ
ตัน ยังไงดีเมื่อเช้าเราขึ้นของตอน
เปิด
กี่โมงนะ9 โมงตอนเนี้ย
9 โมง
บ่าย 2:20
ได้คันเดียวเอง
ได้คันเดียวจ้า
เพิ่งได้แค่คันเดียวเองอยู่เลยอ่ะ
และที่เหลือ ยังไงจะทายก่อนเลยไหมเราว่าไม่ใช่2 ตันกว่าแล้วล่ะความคิดเรานะ
อ่ะเดี๋ยวลองเดาหน่อยเดานิดนึงเร็วเดี๋ยวเขาจะรีบไปเดี๋ยวเขาปิด
อ่ะ เดี๋ยวเขารีบไปต้องปิดอ่ะคุณแมนบอกมาเลยคุณแมนว่ากี่ตันรวมนี่ด้วยนะแก๊งนี้ด้วยนะ
ขอไม่บอกเป็นตันได้ไหมขอบอกเลยว่า ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ 12,000 1,500 เป็นคำตอบสุดท้ายใช่
รวมวันนี้ด้วยนะ
รวมหมดแล้ว
นะครับว่าไงครับ
15,400ค่ะ
15,400แปลว่าตีไปกี่ตัน
15,400 ตีไปเกือบ4 ตัน
เกือบ4 ตันใครใกล้สุดคนนั้นชนะ
ใครห่างไกลสุดก็
ก็วัดกันไปเลยเนี่ย 12,500 กับ 14,000 15,400
จะแก้เขาอีก
15,400 อย่ามาแกล้งเรานะ
มาผิดที่มั้ยเนี่ย
เรามาถูกที่แต่เรามาก่อนรถ
หรือเขาชั่งแล้ว
เฮ้ยหรือเขาไม่ได้นำเรามานะดูรถเรา ใหญ่กว่าคันนี้อีกอะ คันน้ำเงินข้างๆเนี้ยคันนี้ว่าใหญ่แล้วนะ
นี่ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับแล้วดูคันนี้
แล้วดูคันเราน้องหมาหลบหน่อย
ใช่คันของเราเลยว่าโหสูงอยู่นะ
คันนี้แหละ
คันนี้แหละ
แล้วดูนี่เทียบกันชัดๆเลยครับ โอ้โหห่างกันตั้งเยอะ
ใหญ่กว่าน้องหมาเยอะเลย
คุณแม่เห็นที่ช่างไหมที่พื้นอะ
นี่ช่าง
เห็นปะที่มันพื้นมันเนินๆนิดนึงอะ
ไหนที่ช่าง นี่ครับที่ช่าง
อันนั้นอะมันเหมือนกับว่าเอารถอะขึ้นไปจอด
ดูครับขึ้นแล้วครับขึ้นมาแล้ว
นี่อันนี้คือเขาขึ้นเพื่อวัดน้ำหนักทั้งหมดก่อนใช่ไหมครับ
ตอนแรกเขาจะช่างด้วยที่รถแบบว่าเต็มจำนวนก่อนก็คือมีของมีอะไรอยากจะขายอะไรก็
รถเต็ม อ๋อเขาให้คนลงด้วยนะ
ลงเพราะว่าคนก็มีน้ำหนักเหมือนกันจากจะกี่โลก็มันก็บวกลบกันได้เอาลง
คนต้องลงหมดคนต้องลงหมด
ตัวเธอ
เอาจริงๆนะเมื่อกี้เห็นแบบ ตัวเลขตอนรถวิ่งผ่านประมาณ3 ตันกว่าเอาแล้วเจ๊ดาวสิ
คือรถพวกนี้มันหนักที่หัวด้วยไม่ใช่เหรอข้างล่างนิดนึง
โอกาสที่เราโดนมีสูงมาก มากเดี๋ยวผมไปถามให้รอแป๊บนึงรอนี่นะ
A few moments later.
โอ้ยเขาวิ่งมาด้วยหน้าตาตื่นน่ากลัวเดี๋ยวซูมหน้าเขาดูหน้าเขาดูหน้าเขา ดู อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
ขนลุก ขนลุก
แป๊บนึงนะอยากรู้ยังคือตอนนี้น้ำหนักรวมนะ7 ตัน160
โอ้โห
แล้วแต่เราไม่รู้รถอาจจะ3 ตัน หรือ4 ตันเข้าใจปะแต่น้ำหนักรวมรถตอนนี้7 ตัน 1ใช่
ตอนนี้คือ50-50นะคะ
รถ6 ตันหรือเปล่า
อุ้ยแต่มันเหล็กทั้งลำเลยนะ
อาจจะแบบว่ารถ6 ตันอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้รถ 5-6 ตันอยู่แล้ว
รอเขาลงกระดาษแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนนี้เขาเอารถเปล่าๆขึ้นมาขึ้นขอดูคันนี้ก่อนว่าคันนี้กี่ตัน
คือตอนนี้ปัญหาคือเราอยากรู้ว่ารถเราหนักกี่ตัน
ไปดูดิเห็นปะวะเห็นปะวะเห็นปะวะเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่เห็นนะ
คันนี้ 3.155
กลับมา
คันนี้3 ตัน 1 55
จริงเหรอ 3 ตัน 1 55
3 3.155
ตอนนี้เรากำลังลุ้นให้รถที่เรามาส่งอ่ะเกิน5 ตันขึ้นไปถ้ามากกว่า5 ตันขึ้นไปเจ๊นาจะโดน
ไม่ใช่เอาใหม่ ขออนุญาตแก้ไขค่ะเราจะไม่ใช้คำว่าเราเพราะว่า
เราไม่ได้พวกกันนะ
เราไม่ได้บอกกันเธอลอยลำแล้วไอ้นี่ออกเหรอหรือว่าเขาคีบจริง
โหจะดูเห็นไซส์รถคันนี้กับเมื่อกี้คนละเรื่องเลยใช่ไหม ใช่
เขาเอาของลงกันหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะ <laughs> ใครจะโดน
นี่คือสภาพ
อันนี้คือถือกล้องไม่นิ่งแล้วเนี่ยคือแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมากเลยตอนนี้
หน้าของคนสองคนที่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พี่นายอยู่ข้างหลัง
และ
อ่ะ
ไม่เห็นเลขว่ะ
เห็นเลขไหม
<gasps> รถคือ 4.975
โอ้โห
ไม่เห็นหรอโอเค
ไม่เห็น
อยู่ใต้ตุ่มแดงๆอะนะ
4.90
อือฮึ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงครับ
สถานการณ์ตอนนี้คือเราตีกันว่าถ้ารถเนี่ย5 ตันบวกบวก นาวคือ มีนารอด ใช่ปะแต่มอแมนรอดแต่ตอนนี้ รถมัน 4.9 ตันค่ะทุกคน ตอนนี้คือคุณบูมคือยิ้มดูหน้าดูหน้า
ดูอันนี้คือใบที่จะชี้ชะตาเราสองคนนะครับ
หน้าคือแบบ อาการเป็นยังไงคะ
เป็นไงครับ
มาแล้วพี่แมนบอกว่าเท่าไหร่นะ
แมนบอกว่า
12,500
12,500 บาทเจ้าไว้เท่าไหร่ ของบูมไม่ต้องถามมันนะยังไงก็รอดอยู่แล้ว
154
อ่ะตอนนี้ให้ทายเท่าไหร่
7,000นะ
ถึงหมื่นไหม
ไม่ถึงหมื่น
9,000 หรอ
9,589 บาท
โอ้โห
ทั้งหมดน่ะมันประมาณ2 ตัน230 กิโลกรัม
มันก็ยังเป็นไปได้อยู่นะว่าผมจะรอด
เพราะว่ารถมันเป็น5 ตันไง
ใช่แล้วก็อย่าลืมเนี่ยที่บอกไปตอนแรกว่ารอบสองน้อยกว่ารอบแรกอยู่แล้ว
คือต้องบอกอย่างนี้ว่านาวอ่ะไม่รู้ว่าเขามีโอกาสที่จะขายกระดาษไม่หมด
ใช่เขาอาจจะแบบว่าเก็บไว้หรือเขาอาจจะพอแล้วเขาไม่ขายแล้วเขาว่าเขาที่มันอาจจะ
เฮ้ยอย่างนั้นก็จกเลยนะ
วางได้ เออ
อย่าง
อย่างนั้น
ยังไม่รู้ไงมันไม่รู้ไง
นั้นก็จกเลยนะ
คือเสียใจเลยคือแบบเราคิดว่าขายทั้งหมดไง
ผมบอกว่าที่2 ตันเลยเหรอ
เพราะว่านี่มันสูงกว่าตรงนู้นไง
เออ
หักลบออกไปไงตรงนี้มันต่ำตรงนี้มันสูงหมด
เป็นไปได้
ปกติเขาขายหมดนี่เลยหรือว่าเขาเหลือไว้หน่อยไหม
ไม่ยกหมดเลย
อ๋อหมดเกลี้ยงแล้วเขากระดาษที่ไหนให้ลูกค้าลอง
ก็มีสต็อกไว้อยู่
นุ่น
แบ่งไว้แล้ว
ครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
รอดไม่รอดแน่
A few moments later.
เรียบร้อย
ละเอียดที่เนี่ยเราจะมาขายกันต่อ
บอกไปเร็วเรียบร้อยถามว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่อาทิตย์
เนี่ย
2 อาทิตย์คือกว่าจะได้ถ่ายในที่คือไม่ใช่ว่าเราไม่มีเวลาถ่ายนะแต่กระดาษอะที่เราบอกกันว่ามันน่าจะหมดวันนั้นอะที่เราบอกว่ามันไม่หมด
ไปหลายรอบ
มันไปอีกหลายรอบมากๆแล้วใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์น่ะวันนี้เราจะมาสรุปผลใครจะโดนลงโทษจังหวะหนึ่งเราก็คิดว่ารอดปะวะเหมือนกัน
จริงๆอ่ะแค่เห็นปึกกระดาษก็รู้แล้วว่าใครแพ้
เอางี้พี่แมนทำไว้กี่บาทนะ
อ่ะ ทายไว้กี่บาทวันนั้น
12,000
ทำไว้กี่บาท
เราทายไว้ 15,400 ค่ากระดาษคือตอนนั้นที่เราถามกันก็ประมาณ4 บาท 10 สตางค์เราขอบวกจำนวนตันกันก่อน
เอาตันก่อน ถึงตันไหม
ถึงตันไหม
วันนั้นเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะคือต้องบอกก่อนว่าวันนั้นเราคันใหญ่1 คันใช่ปะเราก็มีคันย่อยๆอีกนี่
อ่ะ
รอบแรก
ให้เต็มกี่ตันครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะ 2,230 คันนั้นน่ะ
10
อ่ะบวก 90 บวก 450โล
450
เท่าไหร่แล้วนะเท่าไหร่แล้ว
3,700
5 เป็นไปได้415
เฮ้ยจริงปะเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
เริ่มเครียดแล้วเกินยังเกินที่แมนเนี่ย
500
เกินละ
655
5 ตันครึ่ง
กระดาษทั้งหมดกองวันนั้นนะ
กองนั้นคือ5 ตันครึ่งเลยเหรอ
5ตันครึ่งโอ้เยอะนะ
นี่คือ4 ตันตอนนั้นคือตอนอยู่บนรถขนหัวลุกแล้วนะว่า ไม่ถึงแน่เลย
ลองคูณจำนวนเงินได้กี่บาทคูณเท่าไหร่นะครับ
คูณ4เท่าไหร่นะ 4.1
4.10
ค่ากระดาษวันนั้นนะครับ
22,000เกือบ 500ทั้งหมดที่ขายไป
ทั้งหมดที่ขายไป ได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
ไปแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
12,000 12,000นี่ห่างกัน10,000เลยนะ
อ่ะผลสรุปเลย
ผลสรุปเลยเราไม่บวกราคาด้วยนะเราบวกจำนวนตันนะทั้งหมดคือประมาณ5 ตันครึ่งคือกติกาในวันนั้นน่ะที่เราคุยกันไว้
ใครตั้งเนาะกติกา
ใครมันเป็นคนตั้งคน
เสิร์ฟน้ำอย่างเดียวอ่ะ อันนั้นเราเสิร์ฟอยู่แล้ว แต่เราจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา
เดี๋ยวให้เวลาคนคิดหัวข้อนี้เขาไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าบทลงโทษจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไปดูกันครับ
ไหน โห
อันนี้อะไรอ่ะหนอน
รอดู
รอดู
โอเคอ่ะ
เชิญค่ะอันนี้คือชุดของคุณค่ะ
เชิญครับตรงนี้เลย
เข้าเลยค่ะเข้าห้องแต่งตัวเลยค่ะ
ติ้งฮะ
อุ้ยเข้ากันซะนี่กันไร วันนี้วันอาทิตย์
เอาให้
เลือกถูกวันซะด้วย
เลือกถูกวันเลือกถูก
คือวันนี้เป็นวันที่คือเมื่อวานวันที่16เขาเรียกว่าลูกค้าเนี่ยถูกลอตเตอรี่กันมามากมายก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกันวันนี้
หวยออกเงียบๆหน่อย แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษ
วัน พิเศษของพี่แมน
โป๊ะเชะ
น้ำฟรี
เดินเตะปลายเท้านะอย่าลืมนะ อุ้มเลยแมนอุ้ม
ไปเลย ตกใหญ่
น้ำไหมครับ
เดี๋ยวก่อนเด
แมนบอกเร็วน้ำไหมครับ
น้ำไหมครับผ่านฟรีนะครับ
มาดูไก่แล้ว
น้ำไหมครับผ่านฟรีนะครับ
น้ำฟรีนะคะทานได้นะคะ
น้ำไหมครับ
มีหลอดนะ
มีหลอดนะครับ
ชื่อมะนาว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำเปล่าครับบริการทานฟรีครับเห็นได้เลยครับ
โก้น้ำอะไร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำตอนนี้มีคาราบาวเอาน้ำเปล่ากับเป๊ปซี่มีแต่คนกินน้ำเปล่ากับเป๊ปซี่
น้ำไหมครับน้ำดื่มทานฟรีนะครับน้ำไหมครับโทษนะครับ
น้องคะข้างในเป็นคนหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับเป็นลมครับ
อ๋อแล้วเดินได้ด้วยเหรอ
ได้ครับลูกค้ารับน้ำไหมครับ
ไม่หยิบก็กระไรอยู่เนาะเอาเดี๋ยวน้ำเปล่านะคะขอบคุณนะคะ
ครับ สุดยอด น้ำไหมครับบริการน้ำฟรีครับรับน้ำไหมครับ
ทานฟรีค่ะ
ทานฟรีครับ หลอดไหมครับ
ตัวนี้มีโปรส่วนลดอยู่นะคะมีโปรส่วนลดจะลดเพิ่มอันนี้
น้ำจ้า บริการน้ำดื่มฟรีจ้า บริการน้ำดื่มฟรีจ้าลูกค้ารับน้ำเพิ่มไหมครับ ครับ ลูกค้ารับน้ำเพิ่มไหมครับ ครับ
โอเคไหม เหนื่อยหนัก ใช่ไหมอ่ะหนักเอามา
สนุกมากครับ
สนุกมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้มาทุกอาทิตย์เลย
บอกเลย
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ มัน
จอดแล้วกันจอดเลย
เมื่อกี้เขาจอด อันนี้คืออะไรไก่ซิล่า เฮ้ยขายาวแล้วเหมือนกันนะ
ขาลง1 2 3
ไก่ดีดไก่ดีด
ก็เหมือน
เฮ้ยเหี่ยวอีกแล้วอ่ะ
อะไร
เป็นไงบ้างครับผม
เรียบร้อยครับวันนี้ <sighs>
ไม่เคยพูดอะไรเลยตอนนี้
พูดอะไรไม่ออก
อ่ะ อันนี้ก็เครียดเหมือนกันพอต้องใส่
ปิ
ไม่พูดเลยเอาปิดคลิปให้หน่อย
ดให้หน่อยครับมะนาว
ปิดคลิปให้หน่อย
พูดไม่ออกเลยเพราะว่าท้ายคลิปสรุปว่าต้องใส่แล้ว
เอาไว้ดูให้เฉยอยากเห็น
เราสามารถตัดต่อภาพได้ไหมเอาแบบครึ่งเราแล้วก็แตะตรงตัวแมนเป็นไงล่ะท้าเองโดน
สนุกสนุก ท้าเองโดนเองเรียบร้อย
นักเลงพอครับวันนี้บอกเลยฝากติดตามด้วยนะคะเพจ Facebook ของ9เฟอร์นิเจอร์มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานเฟอร์สงสัยอะไรอยากพูดคุยอะไรทักทายได้หมดเลยที่เพจ Facebook ของ9เฟอร์นิเจอร์แล้วก็อยากดูคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆที่เกี่ยวกับงานเฟอร์นะก็ดูได้เช่นเดียวกันที่ YouTube Channel ของ9เฟอร์นิเจอร์ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะขอลากันไปด้วยภาพการลองใส่ชุดไก่ก็แล้วกัน
แต่มะนาวพร้อมยัง
พร้อม ขอเพลงแบบเซเลอร์มูนด้วย ฉันมาทำอะไรที่นี่อ๋อมันเดินแล้วมันตึงมันต้องเดินกลางขาอย่างนี้
โอ้เป็นไง
เห็นตัวเองในกระจกก็ตลกอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะวันนี้แล้วบ๊ายบาย